อยากรู้ว่ามีสกินแคร์ตัวไหนแนะนำบ้างไหมคะ พวกลดสิวลดมันหรือว่าสกินแคร์สมุนไพรอุ้ยไอ้คำถามดีมากจากจากน้องไอรีนครับปอนครับ ลองตอบน้องไอรีนหน่อยฮะ
คือถ้าเป็นพวกสมุนไพรนะครับพี่ก็จะแนะนำเป็นพวกใบบัวบกอะครับ จริงๆเราใบบัวบกมีสรรพคุณในการลดสิวลดริ้วรอยแล้วก็ลดความมันบนใบหน้าได้นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเอ่อเขาที่เขาเรียกว่าอืม
อ่า
ขมิ้นอะตัวนี้ก็ลดช่วยทำให้ผิวหน้าเรากระจ่างใส แล้วก็ช่วยใน
อืม
มันจะมีสารเคอร์คูมินนะคะจะทำให้แบบว่าผิวหน้าเรากระจ่างใสแล้วก็ช่วยในการทำให้คอลลาเจนของเรานะกระตุ้นในการทำงานของคอลลาเจนด้วยนะคะ ก็ถ้าน้องๆทุกคนอยากหน้าใสหรือลดสิวก็แนะนำแบบเป็นใบบัวบกกับอ่าขมิ้นได้นะครับแต่ว่าโดยทางนี้ทางนั้นทุกคนก็ต้องมีการทดสอบบริเวณ อ่าหลังหู แล้วก็บริเวณโตใช่ใช่ต้นแขนด้านในเนี่ยครับ
ต้นแขนด้านในอ่า โอเค
ทดสอบทดสอบก่อนนะครับทุกคนว่าเราไม่รู้ว่าเราแพ้หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ข้อพับต้นแขนด้านในถูกแล้ว น้องบอกต้นแขนไม่ใช่ข้อพับแม่จะให้ข้อพับเฉยเลยนะเออยังไงต่อยังไงต่อให้น้องสอนต่ออ่ะอ่ะยังไงต่อ
โอเค ตรงนี้ ตรงนี้
test test แล้วถ้าแพ้มีอาการยังไงบ้าง
ก็จะมีบถ้าถ้ามีอาการแพ้จะมีเป็นผื่นเป็นตุ่มแล้วก็เป็น
อ่า อ่า โอเค
สีแดงรอบๆที่เราทาไปอะครับอันนั้นแปลว่าเราแพ้หรือมีอาการคันอันนั้นก็คือน้องไม่ควรใช้อันนั้นเลยเพราะว่าถ้าน้องใช้ไปมันก็จะทำให้ผิวหน้าเราแพ้แล้วเกิดเป็นสิวมากกว่าเดิมอะครับ
ครับ อ่าฮะ ครับ ครับ
ใช่แต่ว่า
ครับผมโอ้โหดีดี
โดยปกติแล้ว การรักษาใบหน้าที่ดีก็คือต้องล้างหน้าเป็นประจำนะครับพยายามอย่าล้างหน้าแรงโดยการโดยถู
อ่า ครับ
เพราะว่าการถูตามตามแนวรูขุมขนจะทำให้การทำความสะอาดหน้าดียิ่งขึ้น
อืม อ่าฮะ
ใช่ครับ
อ๋อยังไง
แล้วก็การ แล้วก็วิธีการทาครีมที่ดี
สาธิตได้ไหมล้างหน้ายังไงปอนล้างหน้ายังไงเออมันต้องมันต้องลูบขึ้นลูบลงยังไงอ่ะล้างหน้าให้ดูหน่อยล้างหน้าให้ดูหน่อย
อ๋อก็คือปกติใบหน้าของเราจะ
เออ
จะเป็นแนวตรงนี้ใช่ไหมครับแต่ว่ารูขุมขนของเรามันจะ
ครับ
มีความแบบเป็นไปตามผิวหน้าของเราดังนั้นเราควร
เออ ครับ
ถูโฟมบนมือแล้วก็ลูบลูบเบาๆบริเวณผิวหน้าหรือผิวแก้มเราเนี่ยครับก็ถูให้ไปทั่วปกติแล้ววิธีการล้างหน้าจะมีอยู่สามโซนนะครับจะมีโซนนี้
อืม
โซนคางโซนแก้มและโซนหน้าผากครับ
ครับ อืม